เรามาเริ่มต้นจากทุเรียนกันก่อนนะครับ ทุเรียนนั้นถือว่า เป็นพืชที่เศรษฐกิจที่สำคัญและก็ก่อให้เกิดรายได้รวมถึงมีความผันผวนแปรปรวนได้อย่างรวดเร็ว วันนี้ปัญหาสำคัญที่สุดก็คงเป็นเรื่องของภัยแล้ง ปัญหาเรื่องของน้ำเราคงจะยังไม่นำเสนอในช่วงนี้เพราะว่าเชื่อว่าหลายท่านก็กำลังดำเนินการแก้ไขปัญหาอยู่แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ที่ต้อง อาศัยประสบการณ์อาศัยเงินทุน ผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าเป็นไปได้ ในเรื่องของการจัดการบริหารจัดการน้ำ เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนระบบของการให้น้ำ คือไม่ได้เปลี่ยนหมายความว่าไปเปลี่ยนหัวน้ำหรือเปลี่ยนระบบอะไรเพียงแต่เราอาจจะต้องดูในเรื่องของการให้น้ำที่มีอัตราการสูญเสียน้อยที่สุดนั่นก็คือในช่วงของตอนเย็น แล้วก็ให้ตลอดกลางคืน เขาบอกว่าถ้าเราให้น้ำกลางวันเนี่ยอัตราการสูญเสียน้ำเนี่ยในหนึ่งร้อยลิตรจะหายไปถึงสามร้อยห้าสิบลิตร แต่ถ้าเราให้ในช่วงเย็นหรือกลางคืนอัตราการสูญหายของน้ำที่เราให้เข้าไปเนี่ยมันก็จะหายแค่เพียงไม่เกิน หนึ่งร้อยลิตรเนี่ยจะไม่เกินประมาณสักไม่เกินเก้าลิตร ดังนั้นถ้าเป็นไปได้หรือปฏิบัติได้นะครับเป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองครับก็คงจะต้องมองในเรื่องของเอ่อปริมาณ บางครั้งเนี่ยถ้าหากว่าเรามีส่วนที่ ยังมีผลผลิต เราก็จะต้องเน้นไปในส่วนที่ให้ผลผลิต ส่วนที่ ยังเป็นพืชอื่นๆเราอาจจะต้องหาวิธี ลด ปริมาณการให้น้ำลง อย่างเช่นต้นเล็กอย่างเนี้ยก็ได้ยกตัวอย่างไว้แล้วนะครับเช่นการหาวัสดุคลุมการลดปริมาณการให้น้ำให้น้อยลงหรือการเอาต้นกล้วยผ่ากลางแล้วมาคว่ำตามบริเวณโคนต้นตรงนี้ช่วยได้อย่างดีทีเดียวนะครับเพราะว่าในต้นกล้วยหนึ่งต้นเนี่ยมันจะมีช่องตารางสี่เหลี่ยมที่เก็บน้ำไว้เป็นจำนวนมาก ในด้านของศัตรูหรือในด้านของคุณภาพ อธิบายอย่างนี้ครับว่า ถ้าเป็นไปได้ ในลักษณะของการให้อาหาร การให้ปุ๋ย ในเรื่องของการให้น้ำในปริมาณที่น้อยถ้าหากว่าเราจะหว่านปุ๋ยเม็ดในอากาศที่ร้อนแห้งแล้งมันก็อาจจะมีปัญหาแต่ถ้าหากว่าท่านลองเอานะครับปุ๋ย ซุปเปอร์โนวาเม็ดสีเหลืองเนี่ย ท่านให้พร้อมกับระบบของการให้น้ำ เราก็หว่านหว่าน ให้น้ำล็อกไหนแล้วก็หว่านล็อกนั้นหรือเราจะหว่านเสร็จก็ให้น้ำหว่านเสร็จก็ให้น้ำ ซึ่งอัตราการให้ปุ๋ยในลักษณะแบบนี้จะดีกว่าเราไปหว่านเป็นเม็ด จำนวนมากหนึ่งกิโลสองกิโล ถ้าเราหว่านครั้งละหนึ่งต้นเล็กก็หนึ่งร้อยกรัมต้นกลางก็สองร้อยกรัมต้นใหญ่ก็สามร้อยกรัมต้นใหญ่มากๆนะครับก็ครึ่งกิโลอย่างเช่นต้นละยี่สิบสามสิบปีอย่างนี้ แล้วเราก็ให้น้ำ เสร็จเราก็เว้นงวด เท่ากับว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราให้น้ำสองงวด หรือสามงวดก็ตามเราก็จะใส่ปุ๋ยลงไปหนึ่งงวด ในขั้นตอนการให้น้ำตรงนี้จะทำให้เขาได้รับประโยชน์แล้วก็จะเป็นปุ๋ยที่ไปตกอยู่ในตรงรัศมีหรือตำแหน่งรากที่มีประโยชน์ ตรงนี้ช่วยท่านได้โดยเฉพาะท่านที่โทรศัพท์มานะครับก็บอกว่าทำไมปีนี้เนี่ย ทุเรียนฉัน รูปทรงมันผอมมันยาวตลอดเลยนะครับก้นก็แหลม อันนี้บอกได้เลยครับว่ามันมีมูลเหตุมาจากหลายเหตุผลหลายประการ คือไม่อยากจะอธิบายย้อนกลับไปเพราะต้องใช้เวลามากแต่อยากจะให้ท่านเห็นว่า โดยปกติพฤติกรรมของทุเรียนวันนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้สำหรับทุเรียนหกสิบวันไปถึงเก้าสิบวัน เขากำลังจะเริ่มแผงพูกำลังจะเริ่มพองกำลังจะเริ่มโตแต่เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของอากาศเรื่องของการแตกใบเรื่องของฝนเรื่องของธรรมชาติความหนาวเย็นก็ทำให้ทรงเขาผอมยาว แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านถามว่าจะพ่นอะไร เราต้องให้ทางดินเป็นหลักครับนั่นก็คือเอาปุ๋ยซุปเปอร์โนนาโนซุปเปอร์โนเม็ดสีเหลืองนะครับถามว่าสูตรอะไรก็สูตรเสมอนี่แหละครับ หว่านเข้าไป สำหรับอาหารเสริมนะครับที่เราจะราดได้ก็จะเป็น ที เค ซอยห้ากับ ที เค พัด ในด้านของปุ๋ยเม็ด ขยันปุ๋ยขยันก็คือดูโอไมโครแคล เราก็หว่านเข้าไป ตรงนี้จะช่วยได้ในหลักพื้นฐานระยะ ยาวแล้วก็สำคัญ ส่วนที่ผลที่ใบ เราพ่นเฉพาะที่ผลโดยตรงกับใบภายในทรงพุ่มก็จะมีสาหร่ายเกอร์มา เอ็กซ์ แอล อะมิโนก็เป็นอามานี่นะครับปุ๋ยก็จะเป็นในเรื่องของนูเทคบาลานซ์ เราต้องการให้ผลโตนะครับต้องการไนโตรเจนสูงด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ใช้นูเทคบาลานซ์หรือปุ๋ยดูโอโกดูโอโกนั้นก็จะเป็นสูตร สิบห้า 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 หรือถ้าหากว่าท่าน ยังพบว่ารูปทรงเรายังไม่ดีพอเราอาจจะใช้ดูโอโกสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ฉีดไปที่ใบภายในทรงพุ่มแล้วก็ผลโดยตรง หรือจะเป็นตัวสาหร่ายอะมิโนก็อย่างเช่นตัวสปีดบูมของเจียไต ที เค บูสเตอร์ของทีมเกษตร แอคติโวไบโอโฟของอลิสตาหรือในส่วนของตัวไฮโซสามสิบนะครับของบริษัทดูโอฟาร์ม นี่คือประเด็นที่เราจะใช้แล้วก็ต้องใช้ถี่นิดนึงคือในระยะวิกฤตนะครับทุเรียนหกสิบวันไปถึงเก้าสิบวันตัวผอมยาวเนี่ยเราอาจต้องใช้ระบบการพ่นถี่ก็คือประมาณสิบวันครั้งโดยประมาณ สิบวันเจ็ดวันหรือสิบห้าวันก็แล้วแต่ศักยภาพนะครับแต่ เราได้รับประโยชน์จากตรงนี้มากผมอยากจะย้ำตรงนี้นะครับว่านี่คือพฤติกรรมของทุเรียนโดยตรงแต่ถ้าหากว่าเราปล่อยไปไม่ไม่ได้ไปเรื่องดำเนินการภายในเวลาเก้าสิบวัน คือจากนี้ไปสามสิบวันแล้วครับ ท่านจะพบเลยว่ามันจะเป็นรูปทรงถาวรแต่ถ้าหากว่าท่านให้ดูแลปัจจัยเหล่านี้ เหตุผลเนี่ยผมถึงต้องพยายามเอาปุ๋ยมาละลายน้ำแล้วให้กับเขากินแล้วก็ให้กินทีๆไม่ต้องให้มาก หรือว่าการพ่นปัจจัยไปที่ใบเพื่อกระตุ้นให้เขาได้รับพลังงานตรงนี้อย่างรวดเร็ว แล้วเขาจะฟื้นตัวภายในระยะเวลาสามสิบวัน คือแค่เพียงยี่สิบวันเราก็จะเห็นชัดเจนแล้ว และหลังจากนั้นเราก็จะไปเริ่มเร่งในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพในการสร้างขนาดสร้างน้ำหนักสร้างแป้งสร้างสี ย้ำว่า ถ้าเราต้องการขนาดโตเราต้องใช้ไนโตรเจนสูง ถ้าเราต้องการแป้งมาก คือสุกแก่ไวเราก็ต้องใช้โพแทสเซียมสูงด้วยเหตุผลนี้ซูเปอร์โนวาเม็ดสีเหลืองจะเป็นจึงเป็นสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้านะครับนี่คือเหตุผลประการที่สองเราต้องการ เนื้อเหลืองก็ต้องมาจากธาตุอาหารดูโอไมโครแคล ที เค พัท ที เค ซอยหกของทีมเกษตรซึ่งวันนี้รายการพิเศษห้าแถมหนึ่ง ยี่สิบลิตรแถมห้าลิตรยังอยู่นะครับที่ชัยพฤกษ์เขาระยาชัยพฤกษ์ขุงและก็ทุกๆสาขา ในส่วนของตัว คุณภาพเนื้อแข็งเหลืองโตไวให้รากทำงานดีก็จะเป็นดูโอไมโครแคล หรือจะเป็นในส่วนของอตัวอาหารเสริมทางดิน ที่มีคุณสมบัติ อย่างเช่น ที เค พัทกับ ที เค ซอยห้า ประเด็นตรงนี้ เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนแล้วเราจะให้ปัจจัยเหล่านี้เข้าไป และผมก็ยังคงย้ำต่อไปว่าทุเรียนในวันนี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเร่งการสุกแก่ แต่เราต้องเพิ่มขนาดเพิ่มน้ำหนักเพิ่มแป้งเพิ่มสี แล้วเราก็จะได้น้ำหนักต่อผลเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อยครึ่งกิโลกรัมต่อผล ท่านลองคิดดูนะครับ ในหนึ่งต้นเนี่ยหกสิบผลถ้าเราได้อีกครึ่งกิโลต่อผลเท่ากับว่าเราจะได้น้ำหนักมาอีกสามสิบกิโลกรัมต่อต้น แล้ววันนี้ราคาแปดสิบบาท แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมแปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่เราได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง สองพันสี่ร้อยบาทต่อต้น เพียงท่านใส่ปุ๋ยแค่สองร้อยบาท ต่อต้น นี่คือประเด็นที่อยากจะยกตัวอย่างให้เห็นนะครับเพราะเราเคาะต้นทุนมาแล้ว เราได้เพิ่มขึ้นอีกมากทีเดียว ลองนึกถึงภาพดูครับเวลาที่ท่านไปชมภาพข่าวสาระข่าวสารต่างๆเนี่ย ผมขออนุญาตนะครับไม่พูดถึง แต่ที่ภาพที่แสดงให้เห็นว่าทุเรียนนะมีต้นหนึ่งมีแค่ยี่สิบกว่าผลและทรงก็บิดบิดบองอไม่ได้มีสามารถที่จะมาลงกล่องในบ้านเราได้เลย ซึ่งถ้าหากว่าเราเอาตัวนั้นมาใช้กับบ้านเรา ในการผลิตเพื่อการส่งออก เราก็คงขายได้ในราคาแค่สามสิบห้าบาทแต่นี่ เราไม่สามารถจะไปพูดได้ครับเพราะว่าทุกวันนี้มันเป็นกระแส ย้ำว่า ผลผลิตและคุณภาพต้องมาจากธาตุอาหารปุ๋ยไม่ใช่สารพิษ คำว่าสารพิษนั้นเป็นเรื่องของศัพท์ภาษาซึ่งถูกต้องก็คือสารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชหรือสารกำจัดแมลงหรือสารกำจัดโรคพืช แต่ปุ๋ยไม่ใช่นะครับ เพราะปุ๋ยคือสารอาหารหรือธาตุอาหารที่พืชต้องใช้ในการเจริญเติบโตเหมือนกับคนเราที่ไปทานอาหารทานเนื้อทานพืชผัก ซึ่งในนั้นก็มีสารอาหารทั้งสิ้นที่จะมาใช้เพื่อการเจริญเติบโตเช่นเดียวกันเราย้อนประเด็นกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับหลายท่านก็ยังสงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างตัวปุ๋ยชาลี สิบสามศูนย์สี่หก เนี่ยที่ใช้กับทุเรียนเนี่ยอย่างเช่นอัตราที่ใช้กับทุเรียนก็คือสามร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรอันนี้ ต้องอธิบายนะครับว่าถ้าเราเอามาใช้คู่กับในส่วนของซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตของทีมเกษตรไปบวกอะมิโนเช่นอะมิโนซานหรืออามานี่นะครับของดูโอฟาร์มหรือบริษัทโซตัสและเอามาบวกกับเครื่องดื่มชูกำลังบวกอะโทนิกอีกหนึ่งร้อยซีซีเนี่ยเป็นการเลิกขายน้ำอันนั้นเป็นเรื่องที่ต่างจากผลิตภัณฑ์บางอย่างที่ท่านฉีดไปแล้วผิวแห้งหนามแดงบันเบามันเคาะหลวมหรือว่าเงาะนั้นแดงเร็วอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งผมจะไม่พูดถึง อธิบายตรงนี้ว่านี่คือกระบวนการพัฒนาทางธรรมชาติ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการเร่งผิวภายนอกอัตราก็จะมีความต่างกันคือถ้าเป็นกรณีทุเรียนเราใช้แค่สามร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรถ้าเป็นมังคุดเราใช้ห้าร้อยกรัม ต่อน้ำสองร้อยลิตรแต่ถ้าเป็นลองกองเราต้องใช้ถึงหนึ่งกิโลกรัมหรือ หนึ่งพัน กรัม หรือถ้าเป็นในส่วนของตัวอะโทนิกก็หนึ่งร้อยซีซี หรือจะเป็นในส่วนของตัวซุปเปอร์ดีก็คือหนึ่งร้อยซีซีเครื่องดื่มชูกำลังก็สามขวดเหมือนกันทุกประการต่างกันตัวที่ปุ๋ยชาลี สิบสามศูนย์สี่หก เท่านั้น มาดูประเด็นในส่วนของทุเรียนอีกลักษณะหนึ่งนะครับถ้าท่านติดตามสาระในรายการของเราท่านจะเห็นเลยว่า ผมให้ท่านให้น้ำหนักความสำคัญกับเทคนิคการวางแผนการผลิตไว้สองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือเร่งเดินหน้าเร่งสร้างเนื้อสร้างแป้งสร้างคุณภาพราคาการตลาด ส่วนที่สองก็คือปีนี้ผลผลิตทุเรียนนั้นถ้าเราจะพูดถึงรุ่นใหญ่ๆก็มีสองรุ่นนะครับคือรุ่นที่กำลังเบ่งพูขณะนี้รุ่นหนึ่งและอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นไข่ไก่รุ่น แก้วน้ำรองลงมา นี่คือสองรุ่นใหญ่ และสองรุ่นใหญ่นี้เองนะครับก็จะห่างกันยี่สิบวัน หรือก็ห่างกันเป็นเดือน แล้วก็ในส่วนของช่องว่างก็มีมากมาย เพราะฉะนั้นผมจึงให้ท่านมองในอีกมุมว่าวันนี้ถ้าเรามีคุณภาพใบทุเรียนที่ดี เราก็จะแบกน้ำหนัก คำว่าแบกน้ำหนักนี่เป็นภาษาชาวสวนนะครับก็คือหมายความว่าเราเคยมีหกสิบผลเราอาจจะเพิ่มเป็นเจ็ดสิบนะครับเรามีร้อยหนึ่งอาจจะเป็นร้อยยี่สิบหรือท่านที่มีต้นใหญ่ๆอาจจะเป็นร้อยห้าสิบก็เป็นร้อยเจ็ดสิบ ถ้ายิ่งเป็นทุเรียนสาวที่เพิ่งเริ่มให้ผลผลิตนะครับแทนที่จะไว้ยี่สิบห้าไปเป็นสี่สิบห้าเป็นเท่าตัวไปเลย ถ้าท่านมีคุณภาพใบที่ดี แต่นั่นหมายความว่าเราก็จะต้องมีระบบวิธีการจัดการ ก็คือให้ทั้งปุ๋ยทั้งเม็ดซึ่งเป็นปุ๋ยหลัก แล้วก็ให้ปุ๋ยทางระบบน้ำเช่นชาลีเฟิร์สเฟอร์ตินะครับเป็นปุ๋ยทางระบบน้ำโดยเฉพาะหรือว่าเอาในส่วนของปุ๋ย ซุปเปอร์โนวาเม็ดสีเหลืองมาละลายน้ำ ร่วมกับอาหารเสริม ให้ไปทางระบบน้ำเราเลยเรียกว่าปุ๋ยทางระบบน้ำนั่นเองความจริงแล้วปุ๋ยเม็ดที่ละลายน้ำได้ดีไม่มีกากเราก็นำมาใช้ได้ซึ่งก็จะมาร่วมกับปัจจัยที่เราจะเสริมคุณภาพทางใบร่วมของอาหารเสริมต่างๆเพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพของใบ เพื่อที่จะแบกภาระผลผลิตเพราะปีนี้เม็ดเงินของเรานั้นสูญหายไปกับภัยธรรมชาติเยอะมาก ดังนั้นท่านที่มีอยู่ผมก็ให้มุมมองตรงนี้เป็นหลักการสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเพราะเรามีความจำเป็นที่จะต้องสร้างรายได้ชดเชยหรือทดแทนขึ้นมาประเด็นอยู่ตรงนี้ครับว่า เราจะทำเฉพาะต้นที่สมบูรณ์หรือทุเรียนสาวหรือต้นที่เป็นทุเรียนใหญ่ก็ตามขอให้มีใบสมบูรณ์แต่เราก็จะต้องเพิ่มปัจจัยเพิ่มอาหาร ซึ่งนั่นหมายความว่าเราไม่ต้องไปเร่งเวลาแต่เราใช้เวลาตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ คือประเด็นคำถามเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจและผมเรื่องนี้ผมเคยนำเรียนอธิบายเป็นสาระความรู้มาแล้วนะครับ อธิบายอย่างนี้ว่า กรณีของจำนวนผลของทุเรียนต่อต้นเนี่ยโดยปกติโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นทุเรียนที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มอยู่ประมาณสักแปดเมตร คือหมายความว่าวัดจากชายทรงพุ่มด้านหนึ่งผ่านต้นที่อยู่ตรงกลางแล้วไปถึงชายทรงพุ่มอีกด้านหนึ่ง สมมติว่าแปดเมตรแปดเมตรเนี่ยถ้าหากว่าเราจะไว้ผลผลิตก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้า หกสิบห้าผล คือประมาณสี่สิบห้าถึงหกสิบห้าผล ต่อต้นอันนี้คือเป็นเรื่องจริงที่ปฏิบัติกันอยู่ แล้วถ้าเราลองเอามาหารดู ในหนึ่งตารางเมตร เราจะพบว่า ทุเรียนเนี่ยมันจะมีคุณภาพใบที่สัมพันธ์กับจำนวนผล ซึ่งตรงนั้นเรายังไม่พูดถึงแต่เราพูดว่าในหนึ่งตารางเมตร จะมีจำนวนผลอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยคือ สี่ถึงห้า ผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร ผมยกตัวอย่างเช่นแปลงที่เราทำงานวิจัยอยู่เนี่ยมีทรงพุ่มอยู่ที่ประมาณหกเมตร หกเมตรนั้นเราไว้สี่สิบผล หรือสี่สิบห้าผลก็คือประมาณสี่ผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร หรือบางต้นนะครับบางต้นบางต้นนั้นอาจจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มใหญ่หน่อยประมาณแปดเมตรแปดเมตรเราก็ไว้ประมาณหกสิบห้าผล หกสิบห้าผลเฉลี่ยแล้วหนึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรจะมีอยู่ในประมาณ สูงสุดก็คือเจ็ดผล เจ็ดผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มหนึ่งเมตร เพราะฉะนั้นผมให้ท่านยึดหลักตรงนี้ได้ครับว่าณวันนี้เวลานี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะรู้ว่าเราจะไว้ทุเรียนได้กี่ผล เราใช้ตัวเลขตรงนี้เป็นหลักนะครับวัดจากชายทรงพุ่มด้านหนึ่งผ่านต้นที่อยู่ตรงกลางไปถึงชายทรงพุ่มอีกด้านหนึ่ง สมมุติว่าเราวัดได้หกเมตร ปริมาณสูงสุดของทุเรียนที่เราจะไว้ได้ก็คือเจ็ดผล เอาเจ็ดคูณกับหก เท่ากับว่าเราได้ได้ประมาณสี่สิบสองผล เจ็ดคูณหกนะครับ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มหกเมตรคูณด้วยจำนวนผลต่อต้น ต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรเจ็ดผลต่อเมตรเท่ากับ สี่สิบสองผล บางครั้งถ้าคุณภาพใบดีเราอาจจะไว้ได้ถึงสี่สิบห้าผล นี่เป็นประเด็นที่อยากจะให้ท่านลองมองในมุมนี้ด้วยเหมือนกันว่า เราก็จะได้ปริมาณผลผลิตที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าคุณภาพใบของเราไม่ดีเราก็ลดหย่อนลงมาตามลำดับคือจากเจ็ด หก ห้า สี่ ถ้า เราทำอย่างนี้มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรานั้น ได้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นต่อผล อธิบายได้เลยครับว่า ในกรณีของจำนวนผลเนี่ยมันมีผลต่อน้ำหนัก ต่อผลแต่ว่าต้องมีความสัมพันธ์กับคุณภาพของใบมิใช่เป็นความหมายของทรงพุ่มอย่างเดียว ทรงพุ่มใหญ่ใบดีเราก็สามารถที่จะ ไว้ผลผลิตตรงนี้ได้ มีอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เรากำลังดำเนินการและเล่าให้ฟังไว้แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือ เรากำลังทำการทดลองศึกษาแล้วก็พิสูจน์ให้ท่านเห็น ก็คือเรามีเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มนะครับด้านหนึ่งหกเมตรอีกด้านหนึ่งแปดเมตรรวมกันแล้วเรามีเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มทั้งหมดสิบสอง สิบสี่เมตรก็เรียกว่าเป็นทุเรียนที่เป็นต้นใหญ่นะครับต้นต้นใหญ่มากอายุสามสิบปี เราทดลองครับไว้ทั้งหมดเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มเนี่ยจากแปดบวกกับอีกหกเป็นสิบสี่เราไว้สิบสามผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร สิบสามผลนะครับสูงสุดจากตัวเลขสถิติที่เราเคยเก็บมา เราสามารถที่จะไว้ ในนำจำนวนลูกเนี่ยทั้งหมดเกือบสองร้อย สองร้อยผล ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มหนึ่งเมตรต่อสิบสามผล แต่ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าผมได้อธิบายไว้แล้วว่า ถ้าในกรณีที่ท่านจะปฏิบัติอย่างนี้ต้องมีคุณภาพใบที่ดีเป็นลำดับที่หนึ่ง ประการที่สองเราต้องให้น้ำอย่างเพียงพอเป็นลำดับที่สอง ประการที่สามเราต้องให้อาหารอย่างเต็มที่ อาหารนั้นอธิบายอย่างนี้ว่า เรามีการใช้ระบบอะไรบ้างหนึ่งการหว่านปุ๋ยเม็ดนะครับปุ๋ยเม็ดก็คือปุ๋ยซูเปอร์โนวา ซูเปอร์โนวานั้นเราก็ไล่มาเป็นลำดับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวปัจจุบันเริ่มใส่สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า เสร็จแล้วเราก็จะมีในส่วนของปุ๋ยทางใบนะครับสิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม เอามาหว่านพร้อมกับการให้น้ำในสองในหนึ่งสัปดาห์เราหว่านหนึ่งครั้งให้น้ำสองครั้งหรือสามครั้งหว่านหนึ่งครั้งพร้อมกับการให้น้ำ แล้วก็ยังมีอาหารเสริมทางดินนะครับอาหารเสริมทางดินในเรื่องของ ที เค ซอยห้ากับ ที เค พัด อันนั้นคือการเพิ่มเข้าไปท่านจะเห็นเลยนะครับว่า เราให้ปุ๋ย เม็ดเป็นปุ๋ยพื้นฐานหลัก เอาปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยทางใบ มาละมาหว่านพร้อมกับการให้น้ำเป็นการให้เสริมเอาอาหารเสริมบวกกับยูเรียมาราดทางดินเป็นการให้เสริม เป็นการเสริมเข้าไปส่วนทางใบทางผลเป็นการพ่นตามปกติ ก็คือเพิ่มคุณภาพของใบขยายขนาดของผลด้วยสูตรของทีมเกษตรต่างๆหลังจากนั้นเราก็จะพบข้อมูลนะครับว่า เราจะไม่เร่งในเรื่องของการสุกแก่แต่เราจะเร่งทั้งระบบก็คือสร้างเนื้อสร้างแป้งสร้างสี เราตั้งความหวังไว้ตรงนี้ว่าถ้าหลังจากที่เราดำเนินการเสร็จสิ้นซึ่งเราจะเก็บเกี่ยวอยู่ในราวประมาณเดือนพฤษภาคมต้นๆเราไม่เร่งวันเวลาเก็บเกี่ยวนะครับเราจะให้เขาพัฒนาเต็มที่ ถ้า เป็นไปดังที่เรากำหนดไว้ ในจำนวนสองร้อยผลเนี่ย เราจะได้น้ำหนักที่ประมาณสามกิโลครึ่งถึงสามกิโลแปด เท่ากับว่า ทุเรียนต้นนี้จะต้องให้น้ำหนักเราอย่างน้อยประมาณเฉลี่ยคือหกร้อยกิโลกรัม ซึ่งอาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่าอีกก็ได้แต่นี่เป็นการตั้งประเมินไว้ สิ่งที่เราทำนั้นคืออยากจะให้ท่านเห็นว่าการที่เราจะเพิ่มปริมาณและก็เพิ่มน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้นั้น เราจะต้องตั้งอยู่บนหลักฐานหลักการของวิทยาศาสตร์ ก็คือการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตจะต้องมีอาหารมีน้ำมีอากาศที่ดี เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเรา จะไปรอ รอให้เขาโตอย่างเดียว คุณภาพของเขาก็คงเป็นไม่ได้ครับ ผมพยายามที่จะพิสูจน์ให้ท่านเห็นตรงนี้ว่า ในระบบของการให้ปัจจัยเนี่ย เราต้องมีหลักการสำคัญคือเราต้องให้อาหารให้ตรงกับระยะเวลาตรงกับปริมาณตรงกับชนิดของพืชในและในระยะการเจริญเติบโตและเราก็ให้อย่างประหยัด คือให้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็เหมือนกับกรณีบางท่านนะครับที่ให้ปุ๋ยจำนวนมาก แล้วก็ให้น้ำเต็มที่เลย ปรากฏว่า หว่านปุ๋ยไปแล้ว แดดก็เผาไป เผาแผดเผาจนกระทั่งอัตราการระเหยของไนโตรเจนก็สูงมาก ทิ้งไว้ให้น้ำก็ให้น้ำฉ่ำเต็มที่ปรากฏว่า ปุ๋ยเหล่านั้นซึมลึกเกินไปกว่าที่ระบบรากเขาจะเอามาใช้ประโยชน์ ประเด็นตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่เราอยากจะให้ท่านเห็นแล้วก็จะได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ในระบบของการที่เราจะบริหารจัดการผลผลิตเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มได้แต่ว่าต้องอยู่ในกรอบที่ถูกต้องก็คือ ถ้าเรา จะแบกน้ำหนักขนาดนี้ จำนวนผลขนาดนี้เราเชื่อได้เลยนะครับว่าผลจะต้องตกไซส์คือเป็นผลขนาดเล็กลงกล่องไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ให้อาหารไม่ได้ให้น้ำในประเด็นตรงนี้เนี่ยมันยังมีผลถึงฤดูกาลหน้า ในฤดูกาลหน้าเนี่ยถ้าหากว่าหลังจากเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วสภาพต้นจะทรุดโทรมไม่ยอมแตกใบอ่อน ใครก็ตามที่ตัดทุเรียนเสร็จใบอ่อนแตกนั่นคือท่านคือผู้ที่มีความสามารถสูงสุด แต่ถ้าใครก็ตามที่ตัดตัวแล้วตัดทุเรียนไปแล้วสามเดือนยังไม่แตกใบอ่อนนั่นคือการบอกให้รู้เลยฟ้องเลยนะครับว่าเราบริหารจัดการได้แย่ที่สุด เพราะมันไม่มีอะไรเหลือที่จะทำให้มีพลังงานในเรื่องของการแตกใบอ่อน ด้วยเหตุผลในหลักการตรงนี้จึงทำให้เรา พยายามที่จะให้ท่านเห็นอีกอย่างหนึ่งว่า หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวหรือก่อนเก็บเกี่ยว ทุเรียนจะมีการขยับใบอ่อน และพอหลังจากเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วทุเรียนเหล่านี้จะแตกใบอ่อนได้อย่างมีคุณภาพนี่คือสาระและความรู้ที่เราจะนำเสนอให้ท่านเห็นเพื่อเป็นการพิสูจน์ ให้เข้าใจว่าในปัจจุบันวิทยาการและเทคนิคต่างๆมีอีกมากมายหลากหลายที่ท่านสามารถจะนำเอาไปพัฒนาได้สำหรับในส่วนของวันนี้นะครับเวลาของเราหมดลงคงจะต้องพักและไปฟังสาระ ข่าวสารจากสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสี่สักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกับในช่วงที่สองของรายการในช่วงที่สองของรายการสักครู่เดียวครับ
เมื่อไร เปิดฟังรายการอาจารย์